สวัสดีครับพี่ชื่อพี่โอนะครับเป็นพนักงานดูแลสัตว์น้ำอยู่ที่ Aquaria Phuket นะครับวันนี้พี่จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับ จิ้งเหลนชนิดหนึ่ง ที่มีลิ้นสีฟ้า มีลำตัวอ้วนป้อมซึ่งมันน่ารักมากๆเลยมาดูกันครับ นี่ครับ Blue tongue skink หรือจิ้งเหลนลิ้นฟ้า ในแถบบ้านเราเนี่ยไม่มีนะครับเพราะว่าถิ่นที่อยู่ของน้องเนี่ยอยู่ที่ออสเตรเลียครับ ลักษณะของน้องนะครับก็จะมีลิ้นสีฟ้าครับลำตัวอ้วนป้อมขาสั้นและหางที่ใหญ่ครับเกล็ดเรียบเป็นมันวาวครับ ทำให้ดูแบบ น่ากลัวเหมือนงูบางคนก็สับสนนึกว่ามันเป็นงูแต่จริงๆแล้วน้องมีนิสัยที่ขี้อายมากเลยถ้าเจอภัยอันตรายก็คือน้องจะหนีหลบเข้าไปใน ที่แอบทันทีนะครับ อาหารการกินของน้องนะครับน้องเป็นจิ้งเหลนทำให้น้องเนี่ยกินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์ ในธรรมชาติน้องกินพวกแมลงเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็เป็นพวกผลไม้ชิ้นเล็กๆเนี่ยครับแค่พาน้องไปตากแดดบ้างอาบน้ำอุ่นน้องบ้างนะครับแล้วก็มีอาหารเสริมเป็นพวกวิตามินรวมและแคลเซียมนะครับ แล้วก็เวลาทำที่อยู่ให้น้องอย่าลืมทำที่แอบให้น้องด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากสัมผัสน้องหรือทำความรู้จักน้องเพิ่มก็สามารถมาชมได้ที่ Aquaria Phuket ชั้นสองโซนสัตว์เลื้อยคลาน ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย